เอาข้างห้วยข้างหนองนี่แหละ มันจั่งได้บรรยากาศครับ ฝนตกรินๆ เนาะน้องแพรเนาะ ปลาแล่นดีดีครับ ช่วงเช้าๆ สงสัยจะหิวเหยื่อแล้ว ช่วงเจ็ดโมงไปหาเก้าโมงนี่ โอ้ย ช่วงเร่งเลยครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ มื้อนี้พาทุกท่านเข้าหมายตกปลาหน้าดิน หาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับ มายามใดก็ได้ยามนั้นอยู่ครับ บ่ผิดหวัง ผมก็บ่แน่ใจว่าปลาหลายหรือว่าเหยื่อเราแซ่บก็บ่แน่ใจเนาะ น่าจะเหยื่อเราแซ่บแหละครับ ปกติท่านใดมาเพิ่นมาซิดบ่ได้ก็มีครับ เพราะว่าเหยื่อบ่ถูกปาก เหยื่อบ่เหมาะกับสถานที่คือใดบุ สามคันครับ สามคัน ลงมื้อนี้คือเก่าล่ะครับ น้ำเงิน เหลือง เขียว ผมจะแนะนำหม่องนี้เนาะครับ หลายๆท่านก็อาจจะรู้หรือว่ามือใหม่ก็อาจจะบ่ทันได้รู้ หม่องกิ๊บนี่ครับ กิ๊บต่อลงไปหาตะกร้อนี่เนาะ กล้องก็บ่โฟกัสให้ผม นี่แหละครับหม่องนี้แหละ หน้าสายเฮาสำคัญครับ เฮาต้องเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาเนาะ เวลาเฮาตีลงไป มันจะเกิดอาการยืดครับ ยืด คันแม่นสายเอ็นนี่ ตีลงไปสามเที่ยนี่ มันจะยืด เวลาติดปลาใหญ่ ดีบ่ดีก็ขาดเนาะครับเนาะ นี่แหละหม่องนี้ก็สำคัญ เฮาต้องเปลี่ยนอยู่ตลอด อันนี้ผมใส่สาย พี อี ครับ สามสิบปอนด์ เอาความเหนียวแน่น ความมั่นคง บ่หลุด บ่ขาด ง่ายๆ แต่ว่าตกไปสี่ห้ามื้อผมก็เปลี่ยนมัดใหม่อะครับ บ่แม่นเปลี่ยนสาย พี อี เด้ เปลี่ยนมัดใหม่ครับ เราต้องมัดใหม่อยู่ตลอดเวลาเนาะ เพื่อบ่ให้มันยืด บ่ให้มันขาดครับ ตรงนี้สำคัญเลย อ่ะ ลุ้นเบิ่งนำกันครับ ช่วงเช้าๆ หวังว่าจะมีแต้มใหญ่ๆ ได้เยอะ หวังว่าจะมีนวลจันทร์เข้ามาเนาะครับเนาะ โอ้ย ปลาซิวหุ่มใส่หุ่มใส่ คันแม่นน้ำตื้นนี่เสร็จปลาซิวเบิด อยู่วะ เอาอีกทำไม โอ้ อยู่อยู่ครับ โคตรแห้ง บ่แม่นปลาใหญ่เว้ย ปลากระมังครับ กระมังอีแปง หลายอีหลี คู่มื้อนี้แม่น้ำสงครามมาแทนปลาตะเพียนแล้วครับ เดี๋ยว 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 ต่อกันเลยครับ ใหญ่กว่าเก่า ใจเย็น ใจเย็น คันเขียวครับ ต่อกันเลย กดทำไม คันเขียวครับ บ่แม่นอยู่แล้วบ่ครับ กดบ่ต่อเนื่องผมก็บ่กล้าวัด เดี๋ยวเราจะฟาวเนาะ ปลาอยู่แล้วบ่ อยู่แล้วครับ เอ้า คือฟิว โอ้ แพ็คคู่ แพ็คคู่เลยครับ ปล่อยไว้โดนหลาย โอ้ ไม้แรก สามหลัง สี่แต้มครับ หมาน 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 โอ้ ถาไปอีกจักหน่อย ย่านมันสามตัวอยู่ครับ อือฮึ แดดเริ่มออกครับ ปลาก็เริ่มมา รู้สึกว่าจะมีแสงจักหน่อย ปลาอีแปงคือเก่าแล้วครับ
สวัสดีตอนเช้าจ้า มื้อนี้มาลุ้นเบ็ดนำพี่ตุ้มอีกจ้า
มือวัดมาแล้วครับ
<laughs>
เป็นเหยื่อกัน
ได้จักแต้มแล้ว
น่าจะห้าบ่ห้าหรือสามสี่นี่แหละจำบ่ได้
โอ้
มันคือหนักๆ
จำบ่ได้ได้จักแต้มติ
มันถืกปลาปะ
จักแล้วล่ะ
โอ้ยลักถืกปลาได้ยังเหมืองนี่
อืม
<laughs>
ก็แม่นกระดิ่งอันนี้บ่ดัง
แจ็คเก่งเก่งเก่งอยู่
โอ้
เอาแต้มหนึ่งครับ
หือ หือ อุ้ย
อยู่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 
คันน้อยเนาะ
แมนมาเลยมาเลยอุ้ยสองคันเลย
อุ้ยอันนี้ก็ดัง อันนี้
เอาเอาคันนั้นก่อนน้องแก้ว วัดวัดวัด
ปลาใหญ่บ่
วัด
อืม อยู่บ่น้อ
อยู่
บ่อยู่ กินแบบนี้ก็แม่นปลาใหญ่บ่
อยู่
โอ้อยู่อยู่อยู่ อุ้ย อันนี้ก็กิน
เอาให้ได้ <laughs> มา มาวางบ้านนี้น้องแก้วเอาอันนั้นเลย ต่อเนื่องครับต่อเนื่องวัดเลยเออ อยู่
อยู่อยู่ โอ
<laughs> สอง้แต้มเลยครับ
สองหลังต่อกันเลย
ต่อกัน มาเออ
อืม อันนี้ใส่ใหญ่กว่า
กิน กินก็กินเร่งเร่งเร่งเลย
<laughs> สองหลังติดเลยจ้า โอ้ หมานหมานหมานมามื้อนี้ <laughs> หลังนั้นกำลังตอด
อืม
แต่ว่ากระดิ่งบ่ดัง
เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะ เชื้อไฟที่ดีคือไม้ไผ่ครับ บ่ว่าจะแห้งหรือว่าดิบ คันเราเฮ็ดออกมาจั่งซี้ น้อยน้อยแหน่ๆจั่งซี้ ดิบก็เผาไหม้ดีคือกันครับ บ่จำเป็นต้องแห้งเนาะ ไม้ที่เฮ็ดเชื้อไฟดีก็คือไม้ไผ่ ขูดเอาครับ
หือหือหือ ขันน้อยขันน้อย อู้ อือ
หนักหนักแท้
หนักว่าซั่นจ้า
นุ่นจัดหน่อยบ่
โอ้ บ่มีสัญญาณบอกเลยจ้า
นุ่นจัดนุ่นจัด
มาแล้วมาแล้ว ดังเที่ยเดียวเลย นวลจันทร์น้อยจ้า โอ้
ยกเลยครับตัวซ้ำนี่
โอ้
เออ
งามงามงาม
ขันมาไว้กว่านี้ถึกทอดแล้วนี่
<laughs>
<laughs>
ทอดตัวน้อยละ
เอาไปปล่อยเฮา ปล่อยสะ
ใส่สวยเลยจ้า
มันเจ็ดแปดขีด ว้าว
นั่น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 
โอ้ยเลยสิบ่ยัง <laughs>
<laughs>
สามหมื่น
โอ้มันมันจ้า เริ่มเห็นแต้มใส่งามใส่ใหญ่มาแล้ว
ว่ามันจะบ่เห็นเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
ยังหน่อยก็มาครับเดี๋ยวต้องมาอีกต้องมีมาอีก
อืออืออือ โอ้โอ้โอ้
ไงบ่
ปลายเบ็ดยวบๆเลยจ้า คันแรกจ้า โอ้ ลักษณะเหมือนปลาใหญ่เลย กดแล้ว
กำมัง
โอ้ ปลากระมังจ้า โอ้ ลักษณะกินคือจั่งปลาใหญ่นี่
โยบโยบโยบไปสิ
แม่น มาแล้ว โอ้ กะมังน้อยจ้า ปลาเราก็ใกล้จะสุกแล้วล่ะ หอมแล้ว
พร้อมแล้วปะ หิวแล้วไป
พี่ตุ้มโชว์ฝีมือเฮ็ดกับข้าวให้กิน โดนโดนได้กินฝีมือพี่ตุ้มจ้า
<laughs> เหลืองอุ้ยหุ้ยครับ โอ้ยคักคักคักสี่ตัว ปุละสองตัว <laughs> ปิคนิคครับมื้อนี้ง่ายๆเฮา น้ำจิ้มซีฟู้ดน้องแพรวตำมา เอาข้างห้วยข้างหนองนี่แหละมันจังได้บรรยากาศครับฝนตกลิ่นๆเนาะน้องแพรวเนาะ
จ้า
อ่าอิ่มบ่นี่สี่ตัวนี่
อิ่ม
อิ่มเนาะ อืม ราดไปเลยครับซีฟู้ด เอ้ยคัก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  เป็นตาแซ่บบ่ครับ มา ลุยน้องแพรว ข้าวเหนียว คุยลงไปเฮา ง่ายๆครับ ปลาก็กินดีดีดอกมื้อนี้ แต่ว่าน้องแพรวบ่ได้วัดจ้อยปลาใหญ่ <laughs> ให้วัดก่อนอยู่ใกล้ อยู่ใกล้ครับ วัดก่อน <laughs> ผมคิดว่าบ่แน่เด้บ่ายๆมานี่อาจจะได้ลุ้นอีก บัดนี้น้องแพรวไปวัดเด้อบัดเด้อ อู้ ตัวแล้วตัวแล้วขั้นกลาง อืม ขอให้ปูครับ ปูให้ง่ายเจ้าที่เจ้าทาง ปูปกปักรักษาบริเวณนี้ เอามาหาอยู่หากิน มันมันนะครับเนาะ ความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาจ้า แซ่บๆนำกันจ้า
มาครับมา ขออนุญาต กรอบไปหน่อยนึงเนาะ แต่ว่ากรอบก็ดีครับ เพราะว่าปลาก้าง ปลาก้างเฮาก็ทอดให้กรอบๆ มันจังจะกินได้เบิด อืม โอ้แซ่บแซ่บน้องแพ้ว ทอดแล้วซีฟู้ดราดเนี่ย มันปลาราดพริกพุ่นละวะ <laughs> มา สุดยอดเลยครับ ข้าวเหนียว จำลงไป อืม อืม
แซ่บแซ่บ
แซ่บ อืม
เปรี้ยวหวานดีจ้ะ
อืม อืมละเอียดออกมา คันแม่นแน่ คันแม่นปลานิ่นคือกิน เนื้อนิ่มๆเนาะ เราบ่ต้องทอดกรอบก็ได้เนาะ เพราะว่าก้างบ่หลาย แต่ว่าทอดพอสุกๆ ปลากะมังนี่ ต้องทอดกรอบครับ ให้ก้างเขากรอบไปนำ อืม นี่ก็แซ่บคือกันล่ะ สุดยอด เก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ บ่ายสามกว่าๆเดี๋ยวมาเบิ่งปลารวมนำกัน น้องแพรวกำลังจะเอาขึ้นมา โอ้โห หมาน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  รวมๆแล้วสิบกว่าโตพู้นละครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดกับปลานวลจันทร์ เราเอาไปทอด สี่โตสิบเอ็ดโตเนาะ ฮะ คักคักคัก
ถือว่าได้อยู่ได้กินอยู่จ้ามื้อนี้
แมนแมน ปลาเขาก็จะเอาไปปล่อยน้ำเอาไปไว้ถ้าอยู่ถ้ากินน้ำล่ะครับมันมัน เดี๋ยวรอบหน้า มาเมียนใหม่หวังว่านวลจันทร์จะเย่ๆนี่จะเข้ามาเนาะน้องแพ้วเนาะ
แม่น
<laughs> ให้น้องแพ้ววัดอีก หลังจากที่หลุดไปตอนที่ว่าลอกพังอ่ะน้องแพ้วก็บ่ได้วัดป่าไงอีกเลย มีก้อนนั่นล่ะ ก็บ่ได้ไงปานใดเนาะ ก้อนนั้นก็ได้ เอาหักได้บ่
บ่หักน้อยเดียว
อ๋อเอาบ่เป็นหยังไป กลับบ้านมื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามและให้กำลังใจตุ้มกับน้องแพรวมาอยู่สม่ำเสมอครับตุ้มกับน้องแพรวก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ้อกันใหม่จ้า